นี่ เผื่อไอ้ช่อนจะสนใจ เรียบร้อยครับ ครับ เดี๋ยวจะมาลองไอ้นี่เลยนะครับผม กบส่ายออนซอนนะ ทีนี้ไม่ได้ส่าย <laughs> รางกลางลานจอดนะลางกลางแจ้งนะ วันนี้จะพามาส่ายนี่เลยหมายแหน นะ หมายกลางแจ้งไม่มีที่ตีเลยนะครับผม เดี๋ยวลองโยนเข้าแหนดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้น action กันนะฮะ action น่าจะออกยากนะเพราะว่ามันอยู่ในแหนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะลองให้มันลงไป เล่นในแหนดูนะครับเพราะว่ามันมีเสียงนะฮะ นี่ เผื่อไอ้ช่อนจะสนใจ นะครับ เผื่อช่อนจะสนใจขอกัดสักทีได้ไหม ไซโลจะสนใจบอก ขอกัดสักทีได้ไหม ดูกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊ก โอ้ยน้ำหนักดีตีไกล เรียบร้อยครับ บอกแล้วครับ เป็นไงล่ะฮะ กบส่ายออนซอน โอเคนะครับผม บอกแล้ว เป็นไง โดนเขาจนได้ครับบอกแล้วมันก๊อกแก๊กกิ๊กกุ๊ก จะกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ที่รู้ๆเนี่ยครับมีผลงานนะครับผม action เบาๆเหยื่อยางไม่เอานะครับ นี่เลยครับนี่ ฮะได้ยินไหมฮะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ หนึ่งแต้มนะครับผม นะครับ อดใจไม่ไหวนะครับ บอกแล้ว จะกุ๊กกิ๊กจะก๊อกแก๊กไม่รู้อะ แต่เสียงมันดีอะ นับหนึ่งแต้มนะครับผม